ความสุขเกิดขึ้นได้อย่างไร กลับบ้านมาหาตัวเอง เฝ้าดูตัวเอง นั่นเป็นเหตุผลที่ก่อนหน้านี้ ผมบอกว่า การเฝ้าดูตัวเอง เป็นสิ่งที่น่ายินดีและพิเศษ หลังจากนั้นไม่นาน คุณจะไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย เพราะภาพลวงตาจะเริ่มสลาย หายไป คุณจะเริ่มรู้จักสิ่งที่เกินบรรยาย ซึ่งเรียกว่าความสุข ทุกอย่างเปลี่ยนไป และคุณจะเริ่มติดการตระหนักรู้ มีเรื่องเล่าของศิษย์ที่ไปหาอาจารย์และกล่าวว่า ท่านอาจารย์จะมอบถ้อยคำแห่งปัญญาแก่ข้าได้หรือไม่ โปรดช่วยบอกอะไรสักอย่างที่จะชี้ทางแก่ข้าด้วยเถิด วันนั้นเป็นวันแห่งความเงียบของอาจารย์ อาจารย์จึงหยิบกระดานขึ้นมา แล้วเขียนว่า จงตระหนักรู้ เมื่อศิษย์เห็นจึงพูดว่า สั้นไปครับ ท่านอาจารย์โปรดขยายความอีกนิดได้ไหม อาจารย์จึงดึงกระดานกลับมา และเขียนว่า จงตระหนักรู้ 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 ศิษย์พูดว่า ครับ จะหมายถึงอะไรหรือ อาจารย์จึงดึงกระดานกลับมา และเขียนว่า จงตระหนักรู้ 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 หมายถึง จงตระหนักรู้ คุณจึงต้องเฝ้าดูตัวเอง ไม่มีใครบอกคุณได้ว่าต้องทำอย่างไร เพราะเขาทำได้แค่ให้เทคนิคและวางโปรแกรมคุณ ดังนั้น จงเฝ้าดูตัวเอง เวลาคุณคุยกับใครสักคน คุณตระหนักรู้ หรือคุณเข้าไปยึดติด เวลาคุณโกรธใครสักคน คุณตระหนักว่าคุณกำลังโกรธ หรือคุณเข้าไปยึดติดความโกรธนั้น ต่อมา เมื่อคุณมีเวลา คุณพยายามจะเข้าใจ และเรียนรู้จากประสบการณ์หรือไม่ ว่ามันมาจากไหน และเกิดขึ้นได้อย่างไร ผมไม่รู้จักการตระหนักรู้ด้วยวิธีอื่น คุณเปลี่ยนได้เฉพาะสิ่งที่คุณเข้าใจ ส่วนสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ และไม่ได้ตระหนักถึง คุณจะเก็บกดมันไว้ คุณไม่ได้เปลี่ยนมัน แต่เมื่อคุณเข้าใจ มันจะเปลี่ยนเอง บางครั้งมีคนถามผมว่า การตระหนักรู้นั้นจะพัฒนาแบบค่อยเป็น ค่อยไป หรือแบบเปรี้ยงปร้าง เรื่องนี้ไม่มีกฎตายตัว บางคนโชคดีที่เกิดการตระหนักรู้แบบปิ๊งแวบ จู่ๆพวกเขาก็เกิดตระหนักรู้ขึ้นมา ในขณะที่คนอื่นยังค่อยๆเพิ่มพูนความตระหนักรู้ไปเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มเห็นสิ่งต่างๆ ภาพลวงตาสลายไป จินตนาการหลุดล่อนออกไป และพวกเขาเริ่มสัมผัสความเป็นจริง มีเรื่องเล่าโด่งดังเกี่ยวกับสิงโตที่มาพบฝูงแกะ และต้องประหลาดใจที่เห็นสิงโตตัวหนึ่งอยู่ท่ามกลางฝูงแกะ สิงโตตัวนั้นถูกเลี้ยงดูโดยแกะตั้งแต่เป็นลูกสิงโต มันส่งเสียงร้องและวิ่งไปวิ่งมาเหมือนแกะ สิงโตเดินตรงเข้าไปหามัน เมื่อแกะในร่างสิงโตยืนอยู่ต่อหน้าสิงโตตัวจริง มันสั่นสะท้านไปทั้งตัว แล้วสิงโตก็ถามมันว่า เจ้ามาทำอะไรในฝูงแกะ แกะในร่างสิงโตก็ตอบว่า ข้าเป็นแกะ สิงโตพูดว่า โห ไม่ใช่ เจ้าต้องไปกับข้า สิงโตจึงพาแกะในร่างสิงโตไปที่หนองน้ำและพูดว่า ดูสิ และเมื่อแกะในร่างสิงโตมองเงาสะท้อนในหนองน้ำ มันก็ส่งเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหว ชั่วขณะนั้น มันกลายเป็นสิงโต และไม่เคยกลับมาเป็นแกะอีกเลย ถ้าคุณโชคดี จะด้วยพระเจ้าทรงโปรด หรือคุณได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงเลือกใช้คำทางศาสนาตามที่คุณต้องการ คุณก็อาจจะเข้าใจขึ้นมาทันทีว่า ฉันคือใคร คุณจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย ไม่มีวัน จะไม่มีอะไรมาทำให้คุณสั่นสะเทือนได้อีก และจะไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้อีก คุณจะไม่กลัวใครและกลัวอะไร นั่นไม่พิเศษหรอกหรือ คุณจะมีชีวิตอย่างราชา หรือราชินี ซึ่งมันหมายถึงการมีชีวิตอย่างเจ้านาย ไม่ใช่มีชีวิตอย่างไร้ค่า อย่างการมีรูปบนหน้าหนังสือพิมพ์ หรือมีเงินมากมายก่ายกอง นั่นไร้สาระมากๆ คุณไม่กลัวใคร เพราะคุณพอใจที่จะไม่เป็นใครทั้งนั้น คุณไม่แยแสว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว ไม่มีความหมายอะไร เกียรติยศ อัปยศ ก็ไม่มีความหมายทั้งสิ้น ถ้าคุณทำอะไรโง่ๆลงไป นั่นก็ไม่มีความหมายเช่นกัน นั่นไม่ใช่สภาวะยอดเยี่ยมที่จะเป็นหรือ บางคนต้องเพียรพยายามทีละขั้น ทีละตอน ผ่านวันเวลาอันยาวนาน เพื่อเข้าถึงการตระหนักรู้ แต่ผมขอยืนยันกับคุณตรงนี้ว่า ผมยังไม่รู้จักใครสักคนที่ให้เวลากับการตระหนักรู้ แล้วไม่เห็นความแตกต่างในช่วงเวลาสั้นๆ คุณภาพชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไป พวกเขาจึงไม่ต้องอาศัยความเชื่อ พวกเขามองเห็น พวกเขาต่างไปจากเดิม พวกเขามีปฏิกิริยาที่ต่างออกไป ความจริง พวกเขามีปฏิกิริยาน้อยลง และกระทำมากขึ้น คุณจะเห็นสิ่งต่างๆ อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณจะยิ่งมีพลังมากขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น ผู้คนคิดว่าถ้าไม่มีความอยาก พวกเขาต้องเป็นเหมือนซากไม้ผุๆ แต่ความจริง พวกเขาจะสูญเสียความตึงเครียด จงกำจัดความกลัวว่าจะล้มเหลว และความตึงเครียดในเรื่องความสำเร็จ แล้วคุณจะเป็นตัวเอง ผ่อนคลาย คุณจะไม่ต้องขับรถโดยดึงเบรกไปด้วย นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น มีเรื่องเล่าดีงามของกังซื่อ ปราชญ์ชาวจีนผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งผมต้องพยายามใช้หัวใจเรียนรู้ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อนักยิงธนูยิงโดยไม่สนใจรางวัลใดเป็นพิเศษ เขาจะยิงได้อย่างคล่องแคล่ว แต่พอเขายิงเพื่อกระดุมทองเหลือง เขาก็ประสาทเสีย เมื่อเขายิงเพื่อเหรียญทอง เขาจะเริ่มตาบอด เห็นเป้าสองอัน จิตใจไม่แน่วแน่ ความสามารถของเขาไม่ได้ลดน้อยลง แต่รางวัลทำให้เขาสองจิตสองใจ เขากังวล เขาคิดถึงการชนะมากกว่าการยิงธนู และความอยากชนะดึงพลังเขาไปหมด นี่ไม่ใช่ภาพที่คนส่วนใหญ่เป็นหรือ เวลาคุณไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่ออย่างอื่น คุณมีความสามารถและพลังเต็มเปี่ยม คุณผ่อนคลาย คุณไม่กังวล จะแพ้หรือชนะ ก็ไม่สำคัญสำหรับคุณ คราวนี้ คุณจะได้เป็นมนุษย์ที่มีชีวิตสักที ทั้งหมดนั้นคือการมีชีวิต ซึ่งเกิดขึ้นจากการตระหนักรู้เท่านั้น และในการตระหนักรู้ คุณจะเข้าใจว่า เกียรติยศไม่ได้มีความหมายอะไร มันเป็นแค่ธรรมเนียมทางสังคม นั่นคือเหตุผลที่ผู้มีญาณปัญญาและศาสดาไม่ได้วุ่นวายกับเรื่องนี้สักนิด เกียรติยศหรืออัปยศไม่ได้มีความหมายอะไรกับพวกเขา พวกเขาอยู่อีกโลกหนึ่ง โลกของคนที่ตื่นขึ้นแล้ว ความสำเร็จหรือความล้มเหลว ไม่ได้มีความหมายอะไรกับพวกเขา ทัศนคติของพวกเขาคือ ฉันโง่ คุณก็โง่ และจะเป็นปัญหาได้อย่างไร มีคนกล่าวไว้ว่า สามสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับมนุษย์ ไม่ใช่การมีร่างกายสมบูรณ์ หรือมีปัญญาล้ำเลิศ แต่สิ่งแรกคือตอบแทนความเกลียดชัง ด้วยความรัก สอง คือการโอบอุ้มคนชายขอบ และสาม คือการยอมรับว่าเราผิด แต่นี่คือสิ่งที่ง่ายที่สุดในโลก ถ้าคุณไม่ได้เข้าไปยึดติดตัวฉัน คุณอาจจะพูดว่า ฉันผิดเอง ถ้าคุณรู้จักฉันดีกว่านี้ คุณจะเห็นว่าฉันผิดอยู่บ่อยๆ คุณจะหวังอะไรจากคนโง่ล่ะ แต่ถ้าผมไม่ได้เข้าไปยึดติดตัวผม คุณก็ทำร้ายผมไม่ได้ เริ่มแรก เงื่อนไขในอดีตจะเข้าจู่โจมคุณ คุณจะซึมเศร้า ว้าวุ่นใจ คุณจะร้องไห้ และอื่นๆ ก่อนเข้าถึงสัจธรรม ผมเคยรู้สึกหดหู่ หลังจากเข้าถึงสัจธรรม ผมก็ยังรู้สึกหดหู่ ความแตกต่างคือ ผมไม่ได้เข้าไปยึดติดมันอีกแล้ว คุณรู้ไหมว่ามันต่างกันมาก คุณออกจากตัวเองมาดูความหดหู่ คุณไม่ได้เข้าไปยึดติด คุณไม่ได้ทำให้มันหายไป คุณยินดีที่จะไปต่อกับชีวิต ขณะที่มันก็ไหลผ่านตัวคุณ และหายไป ถ้าคุณไม่รู้ว่านั่นหมายถึงอะไร แสดงว่ายังมีสิ่งที่รอให้คุณมีประสบการณ์อยู่จริงๆ ส่วนความวิตกกังวล มันเข้ามาแต่คุณก็ไม่ได้เดือดร้อน แปลกไหม คุณวิตกกังวล แต่คุณไม่ได้เดือดร้อน ย้อนแย้งไหมล่ะ คุณยินดีที่จะให้เมฆหมอกเข้ามา เพราะคุณยิ่งต่อสู้ มันก็จะยิ่งได้อำนาจจากคุณไป คุณยินดีที่จะเฝ้าดูมัน ขณะที่มันไหลผ่านตัวคุณไป คุณมีความสุขในความวิตกกังวลบ้างไหมล่ะ คุณมีความสุขในความหดหู่ได้ แต่คุณอย่าเข้าใจผิดเรื่องความสุข คุณคิดว่าความสุขคือความตื่นเต้นเร้าใจหรือ นั่นแหละ สาเหตุของความหดหู่ ไม่มีใครบอกคุณอย่างนั้นใช่ไหม คุณจะตื่นเต้นก็ได้ แต่คุณเตรียมตัวเข้าสู่ความหดหู่ได้เลย คุณกำลังตื่นเต้น แต่ลึกๆ คุณก็วิตกกังวลว่า ฉันจะทำอย่างไร ให้มันอยู่นานๆ นั่นไม่ใช่ความสุข แต่คือการเสพติด ผมสงสัยว่ามีคนที่ไม่เสพติดสักกี่คนที่อ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มคนทั่วไป แสดงว่าคงมีน้อยมาก อย่าดูถูกคนติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือยาเสพติด คุณอาจกำลังเสพติดไม่ต่างจากพวกเขา ครั้งแรกที่ผมได้เห็นชั่วแวบถึงโลกใหม่นี้ ช่างน่าสะพรึงกลัว ผมเข้าใจแล้วว่าการอยู่ตามลำพังหมายถึงอะไร อยู่โดยไม่หวังจะซบหน้าลงบนบ่าของใคร ปลดปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระ และปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ไม่เป็นคนพิเศษสำหรับใคร และรักทุกคน เพราะความรักจะทำเช่นนั้น คือส่องแสงแก่คนดี และคนเลวเสมอกัน โปรยปลายสายฝน แก่นักบุญและคนบาปเสมอกัน เป็นไปได้หรือที่ดอกกุหลาบจะพูดว่า ฉันจะส่งกลิ่นหอมแก่คนดี แต่จะหยุดส่งกลิ่นหอมแก่คนไม่ดี เป็นไปได้หรือที่ตะเกียงจะพูดว่า ฉันจะส่องแสงแก่คนดีในห้องนี้ แต่จะหยุดส่องแสงแก่คนไม่ดี มีหรือที่ต้นไม้จะพูดว่า ฉันจะให้ร่มเงาแก่คนดีที่มานั่งใต้ต้นไม้ แต่จะหยุดให้ร่มเงาแก่คนไม่ดี ภาพของความรักก็เป็นเช่นนี้ ความรักอยู่ตรงนั้นมาตลอด จ้องหน้าเราอยู่ในพระคัมภีร์ แม้เราไม่เคยสนใจมอง เพราะเราจมอยู่กับสิ่งที่วัฒนธรรมเรียกว่าความรัก ทั้งที่ปรากฏในบทกวีและบทเพลง ซึ่งไม่ใช่ความรัก แต่เป็นสิ่งตรงข้ามกับความรัก นั่นคือความปรารถนา การควบคุม และการครอบครอง นั่นคือการบงการ ความหวาดกลัว และความวิตกกังวล ซึ่งไม่ใช่ความรัก เราถูกบอกว่า ความสุขคือการมีผิวพรรณเนียนเรียบ คือบ้านพักตากอากาศ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความสุข แต่เราก็ทำให้ความสุขของเราขึ้นอยู่กับสิ่งอื่นๆ ทั้งภายนอกและภายในตัวเราได้อย่างแยบยล เราพูดว่า ฉันจะไม่ยอมมีความสุข จนกว่าฉันจะหายจากโรคประสาท ผมมีข่าวดีจะบอก คุณมีความสุขกับโรคประสาทได้ตอนนี้เลย อยากฟังข่าวดีกว่านั้นไหม มีเพียงเหตุผลเดียวที่คุณไม่ได้ประสบสิ่งที่ประเทศอินเดียเรียกว่าอนันต์ หรือความสุขเปี่ยมล้น มีเพียงเหตุผลเดียวที่คุณไม่ได้ประสบความสุขเปี่ยมล้นในปัจจุบันขณะ นั่นเป็นเพราะคุณกำลังคิดหรือพุ่งความสนใจไปหาสิ่งที่คุณไม่มี มิฉะนั้น คุณก็จะประสบความสุขเปี่ยมล้น คุณกำลังคิดหรือพุ่งความสนใจไปหาสิ่งที่คุณไม่มี ทั้งที่ตอนนี้คุณมีทุกอย่างที่จำเป็นต่อความสุขเปี่ยมล้นแล้ว พระเยซูตรัสเรื่องที่เข้าใจได้ด้วยสามัญสำนึก แก่ฆราวาส คนอดอยาก และคนยากจน ทรงบอกข่าวดีแก่พวกเขา ความสุขเปี่ยมล้น รอพวกเขาอยู่ แต่มีใครฟังบ้าง ไม่มีใครสนใจ พวกเขาคงอยากจะหลับไหลมากกว่า